ผ้าคลุมลูกนิมิต มหาโชค มหาลาภ มหามงคล ถ้าเป็นผ้ายันต์ผืนใหญ่ๆ นี่ก็เอาไว้คลุมลูกนิมิต ผืนนี้ตรงกลางก็เป็นหลวงพ่อโต รอบๆ ตั้งแต่พระอัญญาโกณฑัญญะ พระมหากัสสปะ พระสารีบุตร อัคระเบื้องขวา พระอุบาลี พระอานนท์ พระโมคคัลลานะ อันนี้เป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย ออกที่วัดไหนผ้าผืนนี้ วัดคลองสองหน่อ ประเทศไทยนี่มีวัดที่เราไม่ทราบ ก็จะได้ทราบได้รู้จักว่ามีชื่อวัดนี้นี้อยู่ที่ไหนด้วย ก็ดูจากผ้ายันต์ได้อีกวิธีหนึ่ง